แจ้งว่าเต้นกาแฟเห็นว่า บินมาจากไทยเพื่อจะมา รับงาน คิดดูว่าอีสานนครศรีเห็นไหมบอสบินก็รับงานให้อยู่นะ
เออ
อืม เมืองในนี่เสร็จแล้วเด้อ เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะ พอขอรอเนี่ยครับมาขอรอฟังแน่
โอ้ยมือเธอ
หรือเปล่า
มือนี่มือเธอบ้านได้ยินเสียงหัวเราะฉันแม่นบ่
เอาให้แล้ว มันไม่ดัง อย่างแน่ โซ่นะครับอะไรไม่เท่าไหร่ อันนี้ของแม่ใช่ไหม โอเคจุ่มนี้มา
เรียบร้อยแล้วแม่เนาะ
จะลืมส่งให้แม่
จ้า
เบิ่งเท่าไหร่
เราคืออยู่ ฮอตมาก
รอหักเธอ รอหัก วาสนาผู้ใดเนาะ พี่น้อง น้องแม่เนาะ วาสนาผู้ใด โอ้ย เออ เอาไปทางกระมักน้ำบนนั่นแหละ เนาะกสิขันหมากกสิเง่าเป็น เป็นจังหวัดพื้นที่ขันหมากอะพอ น้องแม่เนาะ เออ ขันนั่งแต่งงานนี่ขันหมากคือสิแบบเง่าแห้ง นะคะ
ใช่
เดี๋ยวทายก็ เติ้งเนี่ย
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ หมื่นดวงเกินแล้ว สองหมื่นเอ็ด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่ๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ยัง
ตามหาผัวสิ เอาผัวไปใจมัน
เป่าเลยค่ะเป่า แม่แม่นะที่ยังกับแม่หันทางไทยบอกว่าเป่าให้เต็มที่เลยนะ
ขอจ้า เราไม่มีเวลาเยอะไป
เป่าเลย จะได้ดีหรือไม่ได้ดี จะมีความใฝ่ใฝ่หาหรือไม่ใฝ่หาก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเอง
อ้าวมาแล้วค่ะ อุ้ยสาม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 แล้วแม่
เอาอัดพ่อใหญ่อันนี้เนี่ยเราไปสั่งไว้ ยัง
ยังไงครับ
ยัง นี่ อันนี้ขอนแก่นน้ำพร้อม
จ้า อ่ะเตรียมขึ้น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 
เดี๋ยวสิไปเที่ยวป่าโฮดอยู่กับบ้านสงกรานต์นี้เที่ยวป่าโฮด
เหนื่อยไหม
โฮสไหนโฮสอะไรโฮสโฮสอะไร ฟินขับเหรอ ที่เดียวค่ะ ที่ที่เดียวค่ะเป็น ไม่เป็นไรบอสเปิดฟินขับนะอีกร้อยปีหนูจะเปิดหนูจะเปิด
จ้า โอเคเอาไปเอากล้องไปเลย
พี่โอเคยังรีบถ่ายเลยรีบถ่ายเลยค่ะ เดี๋ยวน้อง standby จ้ะ